บทที่สามสิบสอง ราโย แอนนาออกไปรับแล้วจึงเห็นสีหน้าสีตาคนสวนมีอะไรหรือจ๊ะเธอถามเขาด้วยภาษาพื้นเมือง เมมซาฮิบ ราโยมีสีหน้าสีตาเลิกลักจนผิดสังเกตทีเดียว เขาก้าวพรวดพราดเข้าไปในประตูแล้วรีบปิดเสียทันควันก่อนจะรายงานเสียงเร็วๆเมมซาฮิบช่วยเรียนคุณหมอให้รีบกลับไปที่บ้านเถอะครับ มีอะไรเหรือจ๊ะแอนนาขมวดคิ้วใจคอเธอวับวับหวำหวำพิกล คุณหมอคุณหมอน้องเขยของเมมซาฮิบ ฮันสึ ครับคุณหมอมาท่านสั่งให้ผมมาบอกว่าท่านรีบมาก ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ แอนนาพยักหน้าก่อนจะเดินกลับเข้าไปบอกสามีให้รู้ อูมาซาอิกเม้มริมฝีปากเสียงเขาพึมพำพอได้ยินว่า ฮึ นึกอยู่แล้วเชียว ฉันให้ราโยกลับไปแล้วนะคะแอนนาบอกเขาโรงพยาบาลนะคะ ฉันจะไปค่ำหน่อยเขาตอบท่าทีเร่งร้อนเมื่อจัดแจงเก็บของลงกระเป๋าหนังสีดำกลางเกล่ากลางใหม่ที่หิ้วติดมือมาเสมอเสียงพึมพำมาเข้าหูเธออีกว่า นึกอยู่เหมือนกันว่าเขากับพวกที่ไปสำรวจทางขึ้นยอดเขาควรจะมาถึงที่นี่หลายวันแล้วทำไมถึงยังโอ้เออยู่จนป่านนี้ เสียงทอดถอนหายใจใหญ่ให้ได้ยิน ใจฉันนะอยากให้เขากับพวกลงเรือไปซะตั้งเดือนที่แล้วซะด้วยซ้ำคุณคงลืมแอนนาเดินตามออกมาด้วยขณะที่อูมาลงมือใส่กุญแจประตูหน้าบ้าน ฮันสึบอกไว้เมื่อตอนที่มาถึงใหม่ๆจำได้ไหมคะ พวกนั้นกะกันแล้วว่าคงจะเป็นปลายเดือนสิงหาคมกว่าจะกลับบ้าน ท่าทางราโยเป็นยังไง สามีเธอหันมาถามพลางเร่งฝีเท้าพลางจากคลินิกไปบ้านไม่ไกลเลย คงจะมีอะไรล่ะค่ะ ตอบเขาแล้วใจเธอก็ชักจะไหวๆขึ้นมาอีกจนได้ แกบอกฉันว่าฮันสึรีบมากเขาไม่มีเวลามากนัก จากสวนมะม่วงที่พากันเดินลัดเลาะผ่านไปทั้งเธอและเขาก็มาถึงบ้านพักเร็วกว่าปกติ ไม่มีเวลาจะนั่งพักเหนื่อยด้วยซ้ำอูมาส่งกระเป๋าให้ภรรยาแล้วเดินเร็วๆขึ้นบันไดสมิตาเห็นนายจ้างเดินมาแต่ไกล หล่อนเป็นคนบอกราโยให้ไปตามเจ้าของบ้านกำชับกำชาดิบดีทีเดียวเชียวแหละ คุณหมออยู่ทางนี้ค่ะคุณหมอ หล่อนบอกหมออูมาให้รู้พลางเปิดประตูห้องทำงานส่วนตัวให้เขา หน้าต่างที่เคยเปิดสว่างไสวถูกบาน ปิดไว้แน่น ดูเหมือนว่าทันทีที่ประตูเปิดคนข้างในก็ลุกพรวดพราด อูมา ฝ่ายที่นั่งรออยู่แล้วก้าวเข้ามามือต่อมือสัมผัสกันนั่นแหละเจ้าของบ้านจึงเห็นร่างผอมสูงของบุรุษที่ยืนอยู่ในเงาสลัวใกล้ๆมิลเลอร์ ฮันสึชไนเดอร์ที่เบี่ยงกายให้เพื่อนร่วมงานที่ยืนเงียบๆอยู่ข้างหลังก้าวออกมาแนะนำตัว ผมกับมิลเลอร์มากันสองคน เรามาจากกระจี ประตูห้องค่อยๆแง้มเปิด แอนนาหลีกทางให้สาวใช้ ยกน้ำชาและของว่างเข้ามาวางไว้โต๊ะในห้อง รอจนสมิตากลับออกไปแล้วนั่นแหละเธอจึงปิดประตูห้องทำงานของสามีพลางถามเบาๆเปิดไฟมุมห้องสักนิดไหมคะ ฉันจะให้เขาจัดแซนด์วิชแล้วก็พวกขนมปังกรอบมาให้น้ำชากำลังร้อนๆเชียวค่ะทานกันซะก่อน ได้ครับฮันสึพยักหน้าพลางนั่งลงที่โต๊ะกลางห้องไม่รีรอเลยเขาและมิลเลอร์จัดแจงรินน้ำชาจากกาลงถ้วยเติมนมน้ำตาลและยกขึ้นดื่มอย่างกระหาย โดยมีสายตาของเจ้าของบ้านแลตามเงียบๆสองคนนี่มาจากกระจี อูมาเพิ่งจะเอ่ยขึ้นเบาๆพอได้ยินนั่นแหละ แอนนา จึงเห็นน้องเขยวางถ้วยชาลงบนจานรอง ผมกับคณะสำรวจทั้งหมดกำหนดว่าจะไปลงเรือที่กระจี ฮันสึเล่าพลางหยิบแซนด์วิชใส่ปากห้าคนด้วยกันสำหรับทีมสำรวจฝ่ายเยอรมันก่อนออกจากอันตเวิร์ฟเราก็กำหนดการเดินทางแล้วว่าพองานเรียบร้อยจะลงเรือกลับกันเลยก็ประมาณสิงหา อูมาพยักหน้ารับเมื่อน้องเขยของภรรยาเดินทางมาจากยุโรปพร้อมด้วยคณะสำรวจการขึ้นยอดเขานางคาปารบัตชุดนี้ก็แวะมาที่นี่มาพักพิงกับเขาสองวันก่อนจะออกเดินทางต่อไป เธอบอกว่าจะแวะหาอูมาก่อนไปลงเรือที่กราจียังไงจ๊ะ แอนนาจำได้แม่นยำครับฮันสึพยักหน้าเขากำลังหิวโหยเชียวแหละ มิลเลอร์ก็ไม่ต่างกันเลยจนนิดเดียวเขากินแซนด์วิชหมดไปถึงสามชิ้นและกำลังหยิบชิ้นคุกกี้เนยใส่ปากตามด้วยน้ำชาถ้วยที่สอง ตอนแรกก็กะกันว่าอย่างนั้นแต่งานล่าช้าไปนิดหัวหน้าทีมที่มาด้วยกันก็เลยตัดสินใจว่าเราควรจะรีบไปลงเรือที่กระจีกันเลยคุณหมอก็คงทราบ เขาหันมาทางพี่เขยของภรรยาก่อนจะกล่าวสืบไปว่า ผมไปอยู่ทางโน้นก็จริงแต่ข่าวคราวเรื่องสงครามก็ไปทั่วถึง เราก็รีบทำงานกันเต็มที่แล้วครับวันๆอยู่เหมือนกันแต่หัวหน้าทีมผมเขายังใจเย็นเขาเคยรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาแล้ว ก็เลยไม่เชื่อว่าจะมีสงครามครั้งใหม่เกิดขึ้นอีก จนกระทั่งมีข่าวผ่านมา ความจริงถ้าจะพูดกันตรงๆก็ มีคนตามดูเรา แอนนาสบตาสามีมือไม้เธอเย็นชื้นขึ้นมาทีเดียวเรื่องที่อูมาเคยหวั่นๆทำท่าจะเป็นจริงขึ้นมาแล้วสินะ ใครเจ้าของบ้านถามเสียงเร็ว ผมคิดว่าน่าจะเป็นตำรวจลับ ฮันสึตอบทันทีแทบไม่ต้องคิด มิลเลอร์พยักหน้าหงึกๆก่อนจะต่อเติมเรื่องราว ผมเองที่เห็นว่ามันมีอะไรผิดสังเกตเราก็เลยมาประมวลข่าวที่รู้กันมานะครับคุณหมอพวกที่มาด้วยกันก็ยังว่าผมระแวงแต่เท่าที่ติดตามฟังมาผมแน่ใจ เรื่องสงครามหรือคุณ อูมาถามพลางก็ใช้ความคิด เขาเชื่อมิลเลอร์เพราะก็เคยคุยกับภรรยาในเรื่องนี้มาแล้วครับมิลเลอร์ผลกผงกศีรษะ ฮันสึเองตอนแรกๆก็ไม่เชื่อผมจนกระทั่งเราไปรอเรือที่กระจีผมสังหรณ์ใจพิกลว่าเรากำลังถูกตาม ผมกับมิลเลอร์เลยแยกจากพวกนั้นมาขึ้นที่นี่ฮันสึเสริม คิดว่าถ้าเป็นอย่างที่ว่าก็คงจะกลับยุโรปทางนั้นไม่ได้ ให้ใครไปตามคิชันมาทีสิ อูมาหันมาสั่งภรรยาถ้าได้ตัวอานิวมาด้วยก็จะดี คุณจะ แอนนาลุกขึ้นละล้าละลัง ซีสามีเธอแตะที่แขนเบาๆบอกให้มาเดี๋ยวนี้เลยนะ กล่าวจบเขาก็หันมาทางน้องเขยของภรรยา อานิวกับคิชันรู้จักใครหลายคนโดยเฉพาะพวกใต้ดินตอนนี้ชานาตกำลังท้องอานิวคงไปไหนแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แต่คิชันคงเต็มใจจะช่วยเต็มที่อย่างน้อยคุณก็เคยช่วยเหลือเขามามากนี่ ผมคิดว่าคงจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันสองวันนี้ล่ะครับ มิลเลอร์พึมพำท่าทีเขาแน่อกแน่ใจในลางสังหรณ์ของตัวเอง ผิดสังเกตตั้งแต่ตอนที่เรากำลังจะลงมาจากทางโน้นแล้วล่ะครับ ไฮนริชเขียนจดหมายมาติดๆกันสองฉบับ อูมาบอกน้องเขยของภรรยา แกพูดแต่เรื่องสงครามอยากให้คุณกลับเวียนนาก่อนปลายสิงหาคมนี้ พรุ่งนี้จะเป็นวันสิ้นเดือนพอดี มิลเลอร์พึมพำ คิชันทำอะไรได้หรือครับตอนนี้ ฮันสึถามขึ้นอีกจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าอูมาจะบอกให้รู้แต่นั่นก็หลายเดือนเต็มทีแล้ว เขายังสองจิตสองใจอยู่นะใจผมน่ะอยากให้เขากลับไปทำปริญญาเอกมากกว่าจะอยู่ทางนี้ถ้าไม่เกิดสงครามแล้วก็นะ กล่าวจบเจ้าของบ้านก็ได้ยินเสียงน้องเขยของภรรยาบ่นเบาๆผมเป็นห่วงเกรซนี่ก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดสงครามจริงๆจะให้แม่ลูกไปอยู่ที่ไหนยุโรปคงไม่ปลอดภัยอังกฤษก็ไม่แน่ ไฮนาริชบอกมาในจดหมายว่าเจนก็มาจากลอนดอนเวลานี้ไปรวมกันอยู่ที่เวียนนานะคุณว่าไปแล้วถ้าจะรบกันจริงๆแล้วก็ที่ไหนมันก็ไม่ปลอดภัยทั้งนั้นแหละ ประตูห้องทำงานค่อยๆแง้มเปิดแอนนาเยี่ยมหน้าเข้ามาบอกให้รู้ทั่วกัน เดี๋ยวคงมาค่ะทั้งสองคนเลยอานิวให้บอกว่าเขาจะแวะไปรับคริสชันที่ห้องสมุดแล้วถึงจะมาที่นี่ฉันว่าควรจะเชิญสองคนนั่นทานข้าวเย็นที่นี่ซะเลยไม่ดีกว่าหรือคะ อืมดีเหมือนกัน สามีของเธอพยักหน้ารับ ให้สมิตาจัดห้องนอนสำหรับสองคนนี่ด้วยนะเธอนะอย่างน้อยก็ต้องพักสักวันสองวันกว่าอานิวจะจัดการเรื่องที่ต้องการได้ ดูเหมือนว่าบุรุษทั้งสองจะไม่ต้องรอนานเลย อานิวอาลีคานก็มาถึงพร้อมกับชายหนุ่มที่ฮันสึอยากพบและรอคอยด้วยใจคอกระสับกระส่ายไม่น้อยเลย ความจริงเขาก็พบหน้าค่าตาคิดชันมาแล้วเมื่อต้นฤดูร้อนครั้งที่เดินทางมาถึงที่นี่ใหม่ๆเมื่อเหตุการณ์ต่างๆยังไม่แปรเปลี่ยนไปอย่างนี้ เพียงแต่มีข่าวกระเซ็นกระสายว่า ให้ได้พูดกันคิดกันไปเท่านั้นเอง อานิวอาลีคานไม่ได้แปลกใจเลยเมื่อได้ยินเรื่องราวของคนในบ้านบอกให้รู้คร่าวๆผมแน่ใจ มิลเลอร์พึมพำขึ้นในที่สุด ผิดสังเกตตั้งแต่เรื่องกำหนดเรือข้ามทอดสมอที่ ล่าช้าผิดปกติแล้วก็ยังมีคนตามดูเราไม่ว่าจะไปไหนจะทำอะไร คิดชันยังคงนั่งฟังการสนทนาเงียบๆความจริงเขากับอานิวที่บัดนี้ได้กลายเป็นพี่เขยพูดจากันเรื่องนี้อยู่ก่อนแล้ว หลังจากติดตามข่าวคราวที่กรุ่นๆมานานเต็มทีอานิวนั่นแหละเป็นผู้ทำนายทายทักว่า ไม่เชื่อก็คอยดูฮิตเลอร์จะต้องบุกโปแลนด์คราวนี้แหละไม่มีใครหนีพ้นสงครามโลกครั้งที่สอง ชายหนุ่มทอดสายตามองบุรุษผู้ได้เคยมีบุญคุณอันล้นเหลือมองเขานิ่งๆ แม้ไม่ได้นายแพทย์ชาวเยอรมันผู้นี้เขาก็คงจะไปไม่ถึงอังกฤษไม่มีความรู้ติดเนื้อติดตัวกลับบ้านเกิดเมืองนอนอย่างนี้ อานิว คิดชันขยับตัว ผมว่าคุณหมอกับคุณมิลเลอร์น่าจะเปลี่ยนเส้นทางที่จะกลับยุโรปไปทางบกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทางไหน อานิวถามน้องภรรยาทันทีเหมือนกันเปอร์เซีย ชายหนุ่มตอบเสียงเร็วไม่มีทางอื่นดีกว่านี้หรอกอานิวคุณคงจะพอหารถราให้คุณหมอได้สักคันไม่ใช่หรือขอแผนที่ มีมีผมมี อูมาลุกจากเก้าอี้เดินเร็วๆไปที่โต๊ะทำงานเขามีแผนที่ละเอียดพอจะดูลู่ทางแจ่มชัด บุรุษทั้งห้าคนจึงเลื่อนตัวลงมานั่งที่พื้นห้องนั่นเอง อานิวหยิบโคมไฟมุมห้องตามลงมาวางไว้ใกล้ๆ นี่ไง คิชันใช้ปลายดินสอลากปราดปราดอย่างคล่องแคล่ว ไปตามเส้นทางนี้ไงอาจจะต้องผ่านทะเลทรายแต่ก็เลี่ยงไม่ได้ถ้าคุณหมอกับคุณมิลเลอร์ไปทำทางสายนี้ก็จะถึงลัสเบล่าอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของการาจี แน่ใจหรือคิชัน ฮันสึถามครับชายหนุ่มรับคำแข็งขัน ถ้าคุณหมอตัดเข้าเปอร์เซียได้ก็มีหวังว่าจะรอดพ้นหูตาของพวกตำรวจลับ ผมแน่ใจว่าอังกฤษคงจะรู้เรื่องอะไรแล้วล่วงหน้าอยู่เหมือนกัน อะไรจ๊ะ แอนนายังไม่เข้าใจในเรื่องที่พูดกันนัก ใจคอเธอพลอยไหวหวาดเสียเหลือแล้วยิ่งเมื่อคิชันและอานิวกำลังพูดถึงการเดินทางที่ฟังแล้วก็พอจะรู้แล้วว่าน้องเขยของเธอจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคอย่างไรจึงจะถึงจุดหมายปลายทางที่เขาต้องการ แผนของเยอรมันครับ ชายหนุ่มที่กำลังกำหนดเส้นทางเดินสายใหม่ให้น้องเขยเธอเงยหน้าขึ้นตอบ นี่จะเกิดเรื่องใหญ่ถึงรบกันไปทั่วยุโรปอีกหรือคะ แอนนาอุทาน เห็นจะเลี่ยงไม่ได้พ้นเสียแล้วล่ะครับ อานิวตอบขรึมๆไม่มีวันนี้ก็พรุ่งนี้อาจจะรู้กันความจริงมันก็กรุ่นๆมาตั้งนานแล้วโดยเฉพาะต้นปีนี้ที่เยอรมัน ยึดเชโกสโลวาเกียแล้วก็เมเมลจากลิทัวเนียอิตาลีเองก็เข้าไปยึดครองอัลบาเนีย ก้าวต่อไปก็เห็นจะไม่พ้นที่ผมว่า ผมจะไปด้วย คิดชันตัดสินใจ อย่าเลย ฮันสึปฏิเสธ ขอบใจละ ขอบใจเธอมากๆเลย แต่อย่าดีกว่า ฉันกับมิลเลอร์ไปกันตามลำพังเป็นดีที่สุด ฉันไม่อยากเห็นเธอมีปัญหาอะไรกับพวกอังกฤษ โดยเฉพาะเวลานี้ ถ้าอย่างนั้นผู้อ่อนวัยกว่ายังไม่ยอมแพ้ความตั้งใจของตัวเอง ผมจะไปส่งคุณหมอจนถึงชายแดนก็แล้วกัน เอาแบบนั้นดีกว่า แบบไหนก็ไม่ดีทั้งนั้น ฮันสึบอกเสียงขรึม พวกอังกฤษกำลังจับตามองคุณอยู่ทุกฝีก้าว ถ้าเรื่องเป็นไปอย่างที่อนิวคาดการณ์แล้วก็อังกฤษก็คงจะต้องประกาศสงครามกับเยอรมัน ฉันกับมิลเลอร์ คนเยอรมันหรือใครที่ถือหนังสือเดินทางเยอรมันจะถูกหมายหัว ความจริงมันก็มีเค้ามาแล้วนะฮันสึ มิลเลอร์พึมพำ ผมว่าเราหนีไม่พ้นสงครามโลกครั้งที่สองกันละ ไม่เชื่อก็คอยดู จบ บทที่สามสิบสอง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็น คำแนะนำ ติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ